โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมฟุกนะครับจากช่องฟุก MP และวันนี้เราก็อยู่กับเกม Dynasty Hero นะครับผม ก็ก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปหรือคอนเทนต์ของเรานะครับ ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเสียงผมมันแปลกๆ แป้งๆ นิดนึงนะครับ ก็ตอนนี้ผมป่วยนะครับผมไม่สบายนะฮะยังไม่หายดีนะครับ แล้วก็ขออภัยที่หายไปนานด้วยนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์ผมพังแล้วก็หมดคอนเทนต์นะครับผมก็เลยไม่ได้มาทำนะครับ จริงๆได้โทรศัพท์ใหม่ประมาณอาทิตย์หนึ่งได้แล้วนะครับ แต่ก็นั่นแหละไม่มีคลิปจะลงนะครับผม <coughs> แล้วก็ตอนนี้มีแล้วนะครับ ก็เลยรีบมาทำเลยเนาะก็ตามคอนเซปต์ตามชื่อคลิปเลยนะครับ ก็คือเราควรเลือกสมบัติและอุปกรณ์ชิ้นไหนดีนะครับผม โอเค งั้นผมขอมาเริ่มที่อุปกรณ์กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็คือเจ้าอุปกรณ์เนี่ย status ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละชิ้นเนาะอย่างหอกโนวานะครับ ก็จะเพิ่มอัตรา critical นะครับ หมวกก็จะเพิ่มอัตราหลบหลีกนะครับผม แล้วก็รองเท้าก็จะเพิ่มฮิต เสื้อก็จะเพิ่มต้านทานคินะครับผม โอเค น่าจะมีแค่นี้เนาะ หอกเพิ่มโอกาสคิ หมวกเพิ่มหลบหลีก รองเท้าเพิ่มฮิต เกราะเพิ่มต้านทานคิ ประมาณนี้นะครับผม ก็ถามว่าเราควรจะเลือกชิ้นไหนใส่ให้ขุนพลของเราดีนะครับ เราก็ต้องมาดูก่อนนะครับว่าขุนพลที่เราจะเลือกอุปกรณ์มาใส่ให้เนี่ย เป็นขุนพลประเภทไหนนะครับ อย่างเช่นผมจะเลือกอุปกรณ์มาใส่ให้ฮองตงนะครับ ฮองตงก็จะเป็นขุนพลประเภทโจมตีนะครับ ผมก็จะเลือกมาเป็นหอกโนวานะครับ หอกโนวาก็จะเพิ่มเป็นโอกาส critical นะครับผม ซึ่งผมอัพมาเป็นขั้นบวก 16 นะครับ ก็จะบวกโอกาสคริเพิ่มขึ้นมา 51% นะครับ และเมื่อมาบวกกับสมบัติที่บวก 8 เนี่ย มันก็จะเพิ่มเป็น 91% หรือเปล่า เดี๋ยวขอคิดก่อน ใช่ 91% นะครับ และเมื่อเรามาดูที่ status ตรงนี้ ฮองตงก็จะมีโอกาส critical อยู่ที่ 101% นะครับผม ซึ่งก็ โอกาสติดเนี่ยแทบจะ 100% เลยนะครับ ไอโอกาสคีเนี่ยมันอาจจะมีพวกการหักล้างเปอร์เซ็นต์ต้านคีอะไรพวกนี้ด้วยนะครับทำให้ไม่ติดคีเนาะ แต่ก็นั่นแหละโอกาสคีเราเยอะนะครับก็จะมีโอกาสติดเยอะนั่นเองนะครับผม แล้วก็ <coughs> ทีนี้เมื่อเราเลือกหอกโนวามาแล้วชิ้นต่อไปที่เราควรจะเลือกคืออะไรนะครับสำหรับขุนพลสายโจมตี ขุนพลสายโจมตีเนี่ยผมก็มีอยู่2ชิ้นที่แนะนำนะครับก็คือ รองเท้านะครับเพิ่มฮิต เพราะว่า เวลาเราไป PVP หรือลงด่านเนี่ย พวกมอนพวก player เนี่ย ขุนพลเขามีโอกาสที่จะติดหลบหลีกนะครับผม ซึ่ง เจ้าตัวฮิตตัวเนี้ยก็จะมาช่วยในเรื่องนี้ได้นะครับผม แล้วก็จะเป็น หมวกนะครับก็คือเพิ่มหลบหลีก ก็คือ ไอ้ที่ผม บอกว่าเจ้าฮิตจะเข้ามาช่วยได้นั่นแหละนะครับก็คือหลบหลีกตัวนี้นะครับผม ซึ่งเจ้าตัวหลบหลีกตัวนี้นะครับก็จะมาเพิ่มโอกาสในการ หลบหลีกนะครับเวลาเรา PVP หรือลงด่านเนี่ยอันนี้ช่วยได้เยอะนะครับหลบหลีกก็คือเวลาศัตรูตีเราเนี่ย damage มันจะไม่เข้านะครับถ้าติดหลบหลีกนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะครับก็คือแบบเลือดเราจะไม่ลดนะครับเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับแต่ก็โอกาสติดค่อนข้างที่จะต่ำนิดหนึ่งนะครับผม แล้วก็ มันมีเจ้าตัวฮิตเข้ามาช่วยด้วยนะครับเพราะงั้นก็โอกาสก็จะต่ำลงไปอีกนั่นเองนะครับ แต่ผมแนะนำเป็นเจ้าหอกโนวากับ หมวกโนวานะครับเพราะว่า <coughs> มันจะบวก ก็คือไอ้2 status เนี้ยสำคัญนะครับสำคัญมากนะครับ โอกาสชี้เนี่ย มันจะเพิ่ม damage ของเราขึ้นมามันจะทำให้เราเคลียร์ด่านง่ายขึ้น แล้วก็เจ้าหมวกเนี่ย จะเพิ่มโอกาสหลบหลีกใช่ไหมมันก็จะทำให้เราเคลียร์ด่านง่ายขึ้น PVP ง่ายขึ้นนะครับ เพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตของขุนพลเรานั่นเองส่วนเจ้าฮิตเนี่ย เรายังไม่ต้องไปสนใจมันก็ได้นะครับเพราะว่าขุนพลเรา มี โอกาสฮิตที่สูงอยู่แล้วนะครับผม 164% ตรงนี้นะครับ มันสูงอยู่แล้วนะครับ เพราะงั้นเราเอาไปเพิ่ม status ตรงอื่นก่อนก็ได้นะครับยังไม่ต้องไปสนใจตรงนี้ก่อนนะครับ <coughs> โอเคนะครับต่อไปจะเป็นขุนพลประเภทแท้งนะครับขุนพลประเภทแท้งผมจะแนะนำเป็น ชุดเกราะนะครับ ซึ่งชุดเกราะเนี่ยจะเพิ่มโอกาส ต้าน cri นะครับ หรือว่าโอกาสที่ศัตรูจะตีเราไม่ติด cri นั่นเองนะครับ ก็จะทำให้แท้งของเราถึกขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็จะเป็น หลบหลีกเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เป็น MVP เลยนะครับ หลบหลีก ควรเลือกสำหรับขุนพลทุกประเภทเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโจมตี tank support นะครับผม ควรเลือกมานะครับ <coughs> โอเค support นะครับ ก็จะเป็น รองเท้าครับผม รองเท้าเนี่ยเราจะไม่ได้เลือก เราจะไม่ได้ดูที่ฮิตนะครับของสาย support เราจะดูที่ตรงนี้ HP นะครับ สาย support เนี่ย HP มันจะน้อยมากๆนะครับ เห็นไหม 690,000 ตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่เลือกรองเท้ามาเนี่ย HP มันจะน้อยมากๆนะครับ ถ้าเทียบจากตัว tank หรือตัว damage ครับ ตัวแท้งของเราเนี่ย เลือด 900,000 นะครับ ตัว support เลือด 60,000 เลือด 690,000 เท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนรองเท้าให้ดูนะครับ เลือดเขาก็จะแค่ 770,000 เท่านั้นเองนะครับ เพราะงั้นเราจะต้องหาของมาเพิ่มเลือดให้เขาสักนิดนึงนะครับ ไม่งั้นเขาก็จะตายง่ายมากๆนั่นเอง ผมจะแนะนำเป็นรองเท้านะครับ แล้วก็จะแนะนำเป็น หมวกแล้วก็เกราะนะครับ เป็นลำดับไปเนาะ ลำดับแรกก็คือรองเท้าหมวกเกราะนะครับ ตามลำดับนะครับสำหรับสาย support เนาะ ส่วนหอกเนี่ยผมได้มาจาก ตรงนี้นะครับ กิจกรรมไม่รู้ว่าหมดไปหรือยังนะ น่าจะหมดไปแล้วนะครับ มันเป็นกิจ ยังไงอ่ะ อันดับกิลนะครับ ก็คือกิลผมได้อันดับ1เนาะ ผมก็เลยได้หอกโนวามานั่นเองนะครับ ก็เลย ไม่มีที่ใส่นะครับ ต้องเอามาใส่ให้เตียวครับเนาะ ซึ่ง damage ของเตียวครับเนี่ยเขาก็แรงพอตัวเลยนะครับ ผมก็เลยเอามาใส่ให้เขานั่นเองนะครับ โอเค ต่อมาเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของสมบัติกันนะครับ เรื่องของสมบัตินะครับ ผมจะ พูดเป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ3ตำแหน่งนะครับ tank โจมตี support นะครับผม3ตำแหน่งเนาะ ก็มาที่โจมตีกันก่อนเลยนะครับ ตำแหน่งโจมตีนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ เราต้องเอาโอกาส critical มาก่อนนะครับ เพื่อเป็นการเพิ่ม damage ของตัวโจมตีเรานั่นเองนะครับ แล้วก็รองลงมาจะเป็นโอกาสหลบหลีกนะครับ จะเป็นการ เพิ่มอัตรารอดชีวิตของขุนพลโจมตีของเรานั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ลำดับแรกคืออัตราคลิลำดับ2คือ อัตราหลบหลีกนะครับ ต่อไปก็จะเป็นของขุนพลสายโจมตีนะครับ ขุนพลสายโจมตีผมจะแนะนำเป็น ผมขอแนะนำเป็นเจ้าตัว เดี๋ยวขอไปดูในสมบัติสักครู่หนึ่งนะครับผม ผมขอแนะนำเป็นเจ้าตัวนี้นะครับผม เป็นเจ้าตัวฮิตนะครับ ตีติดฮิตนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า มาดูที่ขุนพลครับ เช่นแฮหัวตุ้นตัวนี้นะครับ ก็เวลาที่เขาตีธรรมดาเนี่ย เขาจะทำการ ฟื้นฟู HP นะครับของตัวเอง เดี๋ยวนะมีหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามีหรือเปล่า นี่ damage skill 30% จะแปลงเป็นเลือดรักษาตนเองตรงนี้นั่นเองนะครับผม ถ้าขุนพลของเรานะครับ มีอัตราฮิตเยอะๆนะครับ ขุนพลแท้งของเรานะครับ มีอัตราฮิตเยอะๆเนี่ย เขาก็จะมีโอกาสที่จะตีแล้วมันไม่ติดหลบหลีกนะครับ แล้วเลือดเขาก็จะเด้งกลับขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เพราะงั้นก็ ถือว่าดีนะครับตรงนี้ แล้วก็ขุนพลแท้งเราคงไม่ได้ไปเน้น damage นะครับ คงไม่ได้ไปเน้น cri เนาะ เพราะงั้นเราก็เอาฮิตมานะครับ แต่ของผมเนี่ยที่เป็นแบบนี้เพราะว่า ผมไม่ได้เลือก สมบัติมานะครับ ผมได้จากตรงนี้นะครับพเนจร ตรงนี้นะครับ จากการผ่านด่านเจ้าตัวนี้นะครับ ผมก็เลยได้สมบัติมานะครับ คือสมบัติเนี่ยผมไปเน้นของด้านฮองตงนะครับ ก็เลยไม่ได้หาให้ตัวอื่นเลยนะครับ ไอ้ที่ใส่เนี่ยคือได้ฟรีจากด่านทางนั้นนะครับ โอเค ส่วนเจ้าตัวนี้นะครับ ผมก็แนะนำเป็นหลบหลีกเหมือนเดิมนะครับ ทุกตัวควรใส่หลบหลีกนะครับ ย้ำนะครับว่าควรใส่หลบหลีกทุกตัวนะ ของผมก็ <laughs> นั่นแหละครับ ผมไม่ได้เลือกมานะครับ ผมได้ฟรีจากด่านมาเนาะ ส่วนเจ้าของเจียวครับเนี่ย ผมเหลือจากการอัพฮองตงนะครับ ก็ ไอแต้มสกัดผมยังไม่พอนะครับ ก็เลยไม่ได้ถอดมาอัพเนาะ แต่ก็เดี๋ยวใกล้จะได้เวลาถอดแล้วล่ะ เดี๋ยวรอแต้มก่อนนะครับ ก็โอเคนะครับ เจ้าตัวฝั่งขวาตัวนี้นะครับ ผมแนะนำเป็นหลบหลีกเท่านั้นนะครับผม เพิ่มอัตรารอดชีวิตของขุนพลเรานั่นเองนะครับ แล้วก็ ในส่วนของตัว support นะครับ ตรงนี้ สำหรับตัว support นะครับ ผม แนะนำให้เป็นอัตราคิก็ได้นะครับ เพราะว่าตัว support ของเราเนี่ย ไม่ได้เน้นเอาไปตีศัตรูอยู่แล้วนะครับ เขาเน้นเป็นทางด้านของ buff นะครับผม ซึ่ง ถ้าเราเพิ่มอัตราคีให้เขาเนี่ย แล้วเขาไปตีนะครับ เขา buff ให้ทีมของเรานะครับ แล้ว มันยังมีโอกาสที่เขาจะสร้าง damage ให้ศัตรูด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นก็อัตราคีก็ค่อนข้างที่จะดีสำหรับผมนะครับ แต่ ฮิตก็น่าจะดีนะครับ แบบ ตีโอกาสตีติดหลบหลีกก็จะน้อยลงนะครับ แล้วก็ ตัว support ของเราเนี่ย จะมีโอกาสทำ damage ได้สูงขึ้นนะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะชอบเลยนะครับสำหรับตัว support นะครับสำหรับผมจะใช้เป็นอัตราคีนะครับ โอเค แล้วก็ น่าจะอธิบายกันหมดแล้วเนาะ ถ้าผมผิดพลาดตก บกพร่องยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ อันนี้ก็ <laughs> อาจจะลืมๆบ้างนะครับ ผมก็ ไม่สบายนะครับ แล้วก็มึนๆอยู่ด้วยนะครับ ยังไม่หายดีนะครับ นี่ก็จะไอตลอดเวลาเลย แต่ว่าอึบๆไว้นะครับ นะ โอเค เดี๋ยวก่อนจากกันนะครับ อันนี้ผมก็จะ ลองตีให้ดูแล้วกันนะครับ นี่ก็ ผม V2 นะครับ ก็เติมไปประมาณ200 บาทนะครับ เรียกว่าสายฟรีก็ได้ละมั้ง หรือสายเติมน้อยก็ได้นะครับ เรียกอย่างไรก็ได้ มาเรามาหาคนตีกันดีกว่านะครับ ขอคนที่พลังพอๆกันนิดนึงนะฮะพลังสูงไปก็ไม่น่าจะไหวนะครับผมนะ เดี๋ยวขอตีเป็นทางด้านของคุณแมวดำแล้วกันนะครับ โอเค อันนี้ผมจะปรับเป็น speed 20 ตรงนี้นะครับผมของเซียวเกี้ยวนะครับ ปรับเป็น 20 ก็มาดูกันครับว่าเราจะสู้ได้เปล่า นี่เห็นไหม เนี่ยนะครับ อัตราคิ ถือว่าช่วยได้เยอะมากครับ เนี่ยตีติดคิแทบจะทุกรอบเลยนะตัวผม เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ เดี๋ยวปรับความเร็วลดลงสัก คูณ 8 นะครับ จะได้มองเห็น damage กันนะครับ ไม่รู้นะครับว่าตาเนี้ยมันจะติดบ่อยหรือเปล่านะครับ อัตราคิ อันนี้ก็ไม่ติดนะครับ อันนี้ไม่ติดนะครับ เดี๋ยวมาดูฮองตง ไม่ติด ดูใหม่นี่ เห็นไหมครับ ติด2รอบเลยนะครับ เป็นอะไรที่แรงมากที่ติดอีกแล้ว เห็นไหม เป็นอะไรที่แรงมากนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวครับเราตายไปแล้ว เรียบร้อยนะครับ แพ้ตานี้ โอเคครับผมก็เห็นไปแล้วนะครับว่าอัตราคีเนี่ย ถือว่าช่วยได้เยอะมากครับ ถ้าเราใช้ฮิตนะครับ มันอาจจะไม่ติดคีเลยนะเมื่อกี้ ก็อันนี้เจอทีมเตียวเลี้ยวนะครับ ก็ น่าจะแพ้นะครับ เพราะว่า เตียวครับเราโดนสอย2ตัวเลยครับ โดนเตียวเลี้ยวกับเตียวครับนะครับ แล้วก็เขามี2โล่เนาะ ผมยังไม่มีถุงไอ โจโฉนะครับ เพราะงั้นก็จะสู้ยากเนาะ โอเค แต่ก็เราตีคีค่อนข้างที่จะแรงนะครับ นี่ไล่โจมตี โอ้ โหหายหมดเลยนะฮะ นี่ โอเค นึกว่าจะแพ้แล้วนะครับ แต่ก็ชนะมาได้ด้วยพลังแห่ง critical นะครับผม มาลองมหาเทพอีกคนหนึ่งแล้วกันนะครับ <coughs> ชึบชึบ ไม่คีนะครับ นี่ไม่คีครึ่งหลอดครับ ถ้าคีน่าจะตายนะครับ น่าจะตายนะ <laughs> ปึ๊บปึ๊บ โอ้ เราติดโล่อมตะนะครับ แต่อีกรอบนึงเขาก็จะไม่มีโล่อมตะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวครับเขาเอาโล่ไปให้ทางด้านของเล่าปี่แล้วนะครับ นี่ติดหลบหลีก2รอบเลย แล้วก็ติดคีติดคีเห็นไหม สุดยอดไปเลย เวลาติดคีเนี่ยเป็นอะไรที่ฟินมากนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไม แต่ว่าความรู้สึกมันแบบนั้นอะโคตรฟินเลยนะครับ โอเค <coughs> โอเค ก็ แพ้ <laughs> นะครับ ตัวเขา พลังเยอะกว่านะครับ แล้วก็ตัวเหลือเท่ากันเนาะ ระบบมันก็เลยตัดสินให้เราแพ้นั่นเองนะครับ ก็ จะมาเสริมเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ ก่อนไปนะครับผม ก็ก่อนไปอีกรอบแล้วนะ <laughs> โอเค รอบนี้ไปจริงแล้วนะครับ เพราะว่าคลิปก็นานแล้วนะครับ จะ 20 นาทีละ ก็คือทางร้านค้าตรงนี้นะครับ มา ก็คือ ผมจะมาแนะนำของที่เราควรซื้อนะครับ ทุกวันนะครับ ย้ำว่าทุกวันนะครับ ก็ดูเลยจะเป็นเจ้า2ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นยาเพิ่มกำลังนั่นเองนะครับ แล้วก็จะเป็น กล่อง ตัวนี้นะครับผม ควรซื้อทุกวันนะครับ แล้วก็ จะเป็นหินสกัดขั้นสูง อันนี้ก็ควรซื้อนะครับ แล้วก็ป้ายหนานหมานนะครับ ควรซื้อนะครับ ของอย่างอื่นก็ปล่อยไปเลยก็ได้นะครับ ไม่ต้องซื้อนะครับ เปลืองทองนะฮะ แล้วก็ ในร้านค้าขุนพลนะครับ ตั้งแต่วันแรกเนี่ย เราควรที่จะซื้อขุนพลแดงนะครับ ทุกตัวนะครับ ย้ำว่าทุกตัวเท่าที่เราซื้อได้นะครับ ถ้า เหรียญเราหมดนะครับ เราก็ปล่อยไม่ต้องสุ่มต่อแล้วนะครับ หรือจะสุ่มต่อให้มันเจอขุนพลก็ได้นะครับ เจอขุนพลแดงก็ได้นะครับ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้นนะครับ เผื่อเรามีเหรียญ เผื่อเราได้เหรียญมาพอนะครับ แล้วก็จะได้เอามาซื้อนะครับ ผมไม่แนะนำให้ข้ามขุนพลแดงนะครับ คือขุนพลแดงเนี่ยสำหรับสายฟรีนะครับ ถ้าเศษมันโผล่มาเนี่ยควรจะซื้อนะครับ แต่ถ้าเศษที่เป็นทองเนี่ยไม่ต้องไปซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวแดงหรือตัวส้มไม่ต้องไปซื้อนะครับ มันเปลืองนะครับ ซื้อแค่ที่ต้องใช้เจ้าเหรียญตรงนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็ย้ำอีกทีนะครับว่าต้องซื้อทุกเศษทุกตัวนะครับ เพราะว่ามันใช้ทุกตัวแน่นอนนะครับขุนพลแดงเนี่ย แล้วก็ใช้เยอะด้วยนะครับ แล้วก็ ในร้านค้าประลองนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับ แต่สำหรับผม ผมจะซื้อไว้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ผมแนะนำว่า ให้ซื้อเอาไว้ นะครับ ให้ซื้อไว้ทุกวันแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ผมเพิ่งได้แต้มมานะครับ ก็เลยไม่ได้มาซื้อเนาะ อันนี้ก็ เข้ามาเช็คพอดีนะครับ ก็เลยกดซื้อเลยนะครับ โอเค แล้วก็เป็นร้านค้าอุปกรณ์นะครับ ในร้านค้าอุปกรณ์นะครับ หินพวกนี้ก็ควรจะซื้อเอาไว้ทุกวันนะครับ แล้วก็ ชุดม่วง ชุดส้มพวกนี้ไม่ต้องซื้อนะครับ ย้ำว่าไม่ต้องซื้อนะครับ เก็บหินส้มตรงนี้เอาไว้ซื้อชุดโนวานะครับ ชุดโนวาสามารถเอาไปพัฒนาเป็นชุดแดงได้นะครับ ตรงนี้จะคุ้มกว่านะครับ และหินส้มเนี่ย ใช้เยอะมากนะครับ 200 ก็ไม่พอนะครับ ผมแนะนำให้เก็บเอาไว้นะครับ ไม่ควรใช้เด็ดขาดนะครับ ควรเก็บมาซื้อชุดโนวาเท่านั้นนะครับ อย่าว่าชุดโนวาเท่านั้น โอเค นะครับ แล้วก็ร้านสมบัตินะครับ เรา ควรที่จะซื้อหินสกัดสมบัติตัวนี้นะครับ ทุกวันนะครับ หรือใครจะไม่ซื้อก็ได้นะครับ แล้วแต่ จะเก็บเอามาซื้อตรงนี้ เก็บเอามาซื้อเศษก็ได้นะครับ แต่สำหรับผม ผมซื้อทุกวันนะครับ ซื้อทุกอันนะครับ เพราะว่า มันใช้เยอะ <laughs> มันใช้เยอะนะครับ ผมก็เลยต้องเอามาซื้อนั่นเองนะครับ แต่ก็ ถ้าซื้อหมดแล้วเนี่ย เราจะเหลือมาซื้อเศษสมบัติก็ได้นะครับ แล้วก็มาในร้านค้ากิวนะครับ เราควรที่จะซื้อเจ้าหิน เลื่อนขั้น หินสกัดขั้นสูงตัวนี้นะครับ ทุกวันนะครับ <coughs> ส่วนหินสกัดสมบัติตัวนี้ไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับ อันนี้ผมซื้อเพราะความจำเป็นเนาะ มันค่อนข้างที่จะเปลืองแต้มนะครับ ประมาณ 10,000 แต้ม ได้100 ชิ้นนะครับ <coughs> อันนี้ก็ อาจจะไม่คุ้มนะครับผมนะ เพราะว่า แต้มกิวเนี่ย เราจะต้องเก็บเอามาซื้อใบแปลงร่างนะครับ <coughs> มันใช้ 80,000 เลยนะ 1 ใบเนี่ย ก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้า แบบ <coughs> อย่างนี้บ่อยๆนะครับ คือผมไม่สบายนะครับ ตอนนี้ แล้วก็อัด 23 นาทีแบบพูดติดต่อกันเนี่ย ค่อนข้างที่จะ เหนื่อยๆนะครับ ค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากๆเลย <coughs> โอเคนะครับ มาต่อที่ร้านค้าศาสตรานะครับ ร้านค้าศาสตรานะครับ ถ้าศาสตราตัวนี้นะครับ หรือว่าศาสตราของ ขุนพล ที่เราใช้เนี่ย เช่น เราใช้ อุยซี อันนี้น่าจะของอุยซีใช่นะครับ อันนี้ของอุยซี ถ้าศาสตราตัวเนี้ยมาขายเป็นแบบทองนะครับ เราไม่ควรซื้อนะครับ ไม่ต้องซื้อนะครับ มันเปลืองทองนะครับ เราค่อยๆเก็บสะสม พวกเศษแล้วก็เก็บสะสมอันนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เจ้าหินตรงนี้ควรจะซื้อ <coughs> ควรจะซื้อตลอดนะครับ เวลายังไงอะเวลามันผ่านมาเนี่ย แบบเรากดรีปุ๊บ แล้วมันขึ้นมา เราก็ควรกดซื้อเอาไว้นะครับ เพราะว่ามัน ใช้เยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมขอดูสัตตานิดนึงนะครับว่า ขายแล้วพอซื้อเปล่า ไม่พอนะครับ มีอันเดียว งั้นผมคงต้องปล่อยอันนี้ไปนะครับ อันนี้ ก็ค่อนข้างน่าเสียดายนะครับ อันนี้ สำคัญมากสำหรับผมตอนนี้นะครับ เพราะว่าผมค่อนข้างที่จะใช้เยอะ <coughs> แล้วก็ มาที่กิจตรงนี้นะครับ กิจ7 14 วันนะครับ ก็แพ็คโปรตรงนี้นะครับ <coughs> ถ้าเป็นสัตตาที่ขายตรงนี้นะครับ เราควรซื้อนะครับ เพราะว่า 4 ชิ้นขาย 1,000 เท่านั้นนะครับ ลดมา 1,000 นะครับ เป็นอะไรที่คุ้มนะครับ ตรงนี้เป็นอะไรที่คุ้มมากๆนะครับ ปกติ 4 ชิ้นจะอยู่ที่ 2,000 นะครับ เราลดทองมาได้ 1,000 อันนี้คุ้มนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ไอ้ม้วนคัมภีร์กับตรงนี้นะครับ ควรซื้อนะครับ ม้วนคัมภีร์เนี่ย คือเราจะต้องเอามาสุ่มตรงนี้ทุกวันอยู่แล้วนะครับ และทุกวันนะครับ มันจะลด 30% ตรงนี้นะครับ กลายเป็น 2,000 ทอง เราก็ควรที่จะ สุ่มไปนะครับ เพราะว่าขุนพลเนี่ยเราจะต้องใช้อยู่แล้วนะครับ เพราะงั้นก็ต้องสุ่มนะครับ ถึงแม้มันจะใช้ทองเยอะก็ตามนะครับ เราก็ควรสุ่ม แล้วก็เจ้าตรงนี้นะครับ เราควรซื้อให้หมดนะครับ เป็นของที่จำเป็นทั้ง3ชิ้นเลย ตรงนี้ก็เหมือนกัน ซื้อไปเลยนะครับ คุ้มค่านะครับ ตรงนี้ แต่ที่ผมบอกไปนะครับ มันลดครึ่งหนึ่งเลยเนาะ <coughs> แล้วก็ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ควรซื้อนะครับ นี่ โอเคนะครับ คลิปนี้ไม่น่าจะมีอะไรให้ผมแนะนำแล้วนะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆผู้เล่นใหม่ได้นะครับผม ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไว้เจอกัน ถ้าผมคิดคอนเทนต์ออกนะครับ ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster.